สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับ มื้อนี้พ่อคุณสิพาซั่วข้าวปุ้นน้ำปลาร้าใส่ปลาหมึกกระดองน้อยนะครับ กินแซ่บๆมื้อนี้พี่น้อง พ่อคุณได้ปลาหมึกกระดองน้อยมาจากตลาดครับ ก็เลยสิมาซั่วใส่ข้าวปุ้น กินครับ ไปครับ ไปเริ่มกันเลยครับ อันนี้พ่อคุณก็จะนึ่งปลาหมึกนะครับ ที่เห็นอยู่นี่พ่อคุณเตรียมนึ่ง ปลาหมึกครับใส่ซึ่งครับ น้ำร้อนก็ต้มใส่ตะไคร้ใบมะกรูดอยู่ข้างล่างครับ ดับกลิ่นคาวนะครับเนาะ ข้างบนก็ตามเห็นนะครับ ปลาหมึกกระดอง นี่ครับน่ากินครับ พ่อคุณได้ข้าวปุ้นเหลือจากคลิปก่อนครับ3ก้อครับเสียมา1ใส่มันอ่อนๆครับสิไปซั่วใส่กันเนาะครับเนาะ อันนี้พ่อคุณเฮ็ดน้ำต้มปลาร้านะครับ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ใบมะกรูดกับพริก หอมแดงตะไคร้ครับ ดับกลิ่นครับ เฮ็ดให้น้ำปลาร้าบ่คาวนะครับเนาะดับกลิ่นไปก่อน นี่เป็นน้ำปลาแดก ผู้เฒ่าหมักนะครับบ้านๆครับ นี่ปลาแดกต้มครับ ใส่ผสมกันเลยครับทั้งปลาแดกดิบปลาแดกต้มครับ มาต้มใส่กันครับ เคี่ยวหอมๆนะครับพี่น้อง ต้มเดือดให้จนสุกพุ่นแล้วครับ นี่พ่อคุณจะตามด้วยกระเทียมดองครับน้ำกระเทียมดองใส่ไปน้ำครับ เพิ่มความหวานกลมกล่อมครับ แล้วก็ปล่อยให้เดือดครับให้ฟดเคี่ยวครับเคี่ยวมันหอมๆครับ จนน้ำปลาแดกปลาร้าเฮาสุกพุ่นแล้วครับ นี่ตักฟองครับ มีฟองก็ตักฟองออกน้ำนะครับเนาะ ปล่อยมันฟด ชิมมึงแซ่บได้ที่ต้องการแล้วก็ เป็นที่เสร็จครับ พอทุกคนก็จะมาปรุงอีกที่นึงนะครับเนาะมาซั่วอีกที่นึงครับ ต่อไปพอทุกคนก็จะปรุงเพิ่มรสชาติอีกนะครับ หอมแดงครับเพิ่มหอมแดงเข้าไปครับเพิ่มความเผ็ดจัดจ้านครับ น้ำตาลนะครับ พริกป่นครับ มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายๆนะครับ นาวครับ น้ำตาลพริกป่นบักนาวเนาะ เผ็ดเปรี้ยวหวานครับ รสชาติมาตรฐานสากลครับ กินคลิปก้อนกับรสชาตินี่แหละครับแซ่บครับติดใจ ตามด้วยหอมเปรย์ครับ ปรุงเสร็จกับ น้ำต้มปลาร้าราดลงบีครับ ไปครับไปกินไปแซ่บกับพ่อนุคุณนะครับเนาะ ไปเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนได้ซั่วข้าวปุ้นคือเก่าครับ ซั่วข้าวปุ้นใส่ปลาหมึกมื้อนี้ครับพี่น้อง ได้ปลาหมึกกระดองน้อยครับ มาซั่วใส่กัน มื้อนั้นที่ซั่วกินแซ่บครับพี่น้อง พ่อน้องคุนก็เลยเอาปลาหมึกมาใส่นำงวดนี้ครับ มาครับ มาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ พ่อน้องคุนขอคนก่อน แซ่บติดใจครับพี่น้อง แต่มันจะมีปลาหมึกเข้ามาครับ เอามาซั่วใส่กัน มากินแกล้มกันครับ เป็นปลาหมึกกระดองน้อย ก็เลยว่า มีข้าวปุ้นเหลือแช่ตู้จากทริปที่แล้วครับพี่น้อง ก็เลยเอาไปซั่วใส่กันกินข้าวซุมพี่ซุมน้องกันนะสนอกเนาะครับเนาะ มาครับ มาแซ่บกับพ่อน้องคุน ซิมก่อน แซ่บคือเก่า สูตรเก่าครับ <laughs> มาปรุงหวานเปรี้ยวคือเก่านะครับ นี่ นึ่งปลาหมึกใส่ครับ นึ่งปลาหมึกกระดองน้อยใส่นำ ยำกึบๆ ครับ พ่อน้องคุนขอใส่มือนะครับเนาะ โอ้ย ปรุงแบบพริกปิว <laughs> มาครับ ผักแกล้ม ผักสลัด อีเลิศ หอมเปรย์ครับ นุ่มดี กระดองน้อย นึ่งแล้วก็มาซาวครับ น้ำปลาร้าครับ อันใดเฮ็ดกินแซ่บแล้วก็ยามอยากกินอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ผักกาดขาวครับ ที่เป็นคนนึ่งห่องปลาหมึกอยู่ ซึ่งเนาะ สะใจครับ แซ่บ เผ็ดทั้งสะใจพี่น้อง แซ่บ โอ้ ผ่านแล้ว ข้าวปุ้นเอามาหน่อยโพดเนาะ <laughs> มันเหลือสามอัน สามก้อนนะครับพี่น้อง คุณจะมาอุ่น นึ่งให้มันอ่อนอีกครับ แช่ตู้เย็นไว้เนาะ สะใจครับ แซ่บ ตัวใหญ่ก็กินหนึบๆ ใหญ่โพดครับ <laughs> หยำยากเนาะ ว่า เปลี่ยนไปตาเลย โอ้ คักขนาด โอ้ เหงื่อครับพี่น้อง <laughs> กรึบๆ เนาะ เนื้อย่อย สะใจไหมครับ ฮ่า มันเผ็ด มันแซ่บ ขออนุญาตกินน้ำครับ เสียเดี๋ยวนะพี่น้องเนาะ ผ้าเช็ดปากละ ย่านแสบ <laughs> โอเคครับ <laughs> แซ่บคือเก่าครับเมนูนี้ คลิปก่อนๆ พุ้นกะเฮ็ดกินแล้วก็เลยแซ่บเนาะครับเนาะ ก็เลยยามเอามาเฮ็ดกินอีกครับมื้อนี้ แต่ได้ปลาหมึกมานึ่ง เอามาซั่วใส่กันครับ ข้าวปุ้นซั่วน้ำปลาร้าเนาะครับเนาะ <laughs> โอเคครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุนคือเก่าแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุนนำเนาะ สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของพ่อน้องคุนนะฮะ สำหรับมื้อนี้พ่อน้องคุนสิขอตัวขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ